ครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่บูธรถจักรยานยนต์ KAWASAKI ในงาน Thailand International Motor Expo 2021 จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี ปีนี้ KAWASAKI ได้เปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ถึง 3 รุ่นด้วยกัน เริ่มด้วย Z650 RS พร้อมด้วย Ninja ZX-10R ใหม่และ Z900 SE รุ่นพิเศษที่มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งสุดไฮเกรดติดรถ มาดูที่ไฮไลท์ของงานเริ่มด้วย Z650 RS Retro Sport Naked พิกัดกลาง ด้วยรูปลักษณ์อันสวยงามที่สืบทอดจาก Z900 RS โดดเด่นด้วยความสวยงามเป็นอมตะของรถจักรยานยนต์สไตล์ดั้งเดิม แต่ที่แตกต่างจากรุ่นพี่ก่อนหน้านี้จะเป็นถังน้ำมันที่คอดกระชับและท้ายสั้น เข้ากับรูปทรงอันกระทัดรัดควบคุมง่าย และด้วยคาแรคเตอร์ที่เป็นรถจักรยานยนต์เรโทรสปอร์ตขนาดแท้ โดยเปิดราคาอยู่ที่ 319,400 บาท เรามาดูกันที่สายสปอร์ตกันบ้างสำหรับ Ninja ZX-10R ใหม่นี้ ไม่ต้องพิสูจน์กันมากกับสมรรถนะอันเหนือชั้น กับการสร้างปรากฏการณ์ให้แฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลก ด้วยการครองบัลลังก์แชมป์เวิลด์ซูเปอร์ไบค์ติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง ด้วยสมรรถนะของเครื่องยนต์อันทรงพลังที่ยังใช้เครื่องเดิม ในส่วนของแคสซีที่ได้พัฒนามาใหม่จากสนามแข่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการลดแรงต้านอากาศ ด้วยการออกแบบรูปทรงใหม่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ ในส่วนของท่านั่งได้ออกแบบให้มีความสะดวกสบายกับการขับขี่ระยะทางไกล และมาพร้อมกับระบบ Electric Cruise Control สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เพื่อความเพลิดเพลินในการขับขี่บนท้องถนนได้อย่างครบครัน โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 859,000 บาท เรามาดูไฮไลท์อีกคันหนึ่งเป็นรุ่น Z900 SE ที่โดดเด่นของ Sport Naked ยกระดับสมรรถนะการขับขี่ด้วยคอนเซปต์เร้าใจและควบคุมง่าย แต่ยังคงรักษาสไตล์ความดุดันของรถจักรยานยนต์ในตระกูล Z ไว้อย่างครบถ้วน ที่มาพร้อมชุดแต่งระบบเบรก Brembo ใหม่ มั่นใจด้วยโช้คอัพหน้าสูงขึ้น รวมถึงโช้คอัพหลังยังใช้ของ Öhlins ทำให้สไตล์ของตัวรถดูโดดเด่นสะกดทุกสายตายิ่งขึ้นด้วย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 512,000 บาท นอกจากสำคัญที่เป็นไฮไลท์นี้แล้วทาง KAWASAKI ยังได้นำรถรุ่นต่างๆ มาโชว์ในงานนี้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Z เริ่มตั้งแต่ Z600 และ Z400 เริ่มจาก Cruiser มี One Can และก็ W800 ส่วนสายทัวริงที่นำมาโชว์จะเป็น KLR 650 Versys 1000 Versys S300 ต่อมาก็ไปที่สายลุย KLX 230 รถจักรยานยนต์วิบากขนาดแท้ นอกจากนี้ยังนำรถจักรยาน e-bike และ road bike นำมาโชว์ในงานนี้อีกด้วย ติดตามที่สนใจสามารถมาชมกันได้ที่บูธ KAWASAKI กันนะครับ